สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รัก สวัสดีจอดำ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายเนาะ พรุ่งนี้ก็ตื่นไปฮ่อหาเช้ากินค่ำทำงานเข้าสู่สภาวะปกติของมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่นะคะ ค่ำคืนนี้อาจจะดึกไปนิดนึงกับ topic จอดำนะคะ นางฟ้ามี topic ฟินๆให้คุณละมุนต่อใจเรามาเช็คเรตติ้งเช็คเสน่ห์คุณซิว่าคุณเนี่ยติดเรทแค่ไหนนะ อุ้ยติดเรตติ้งแค่ไหนนะนะคะ คุณน่ารักน่าหลงไหลน่าประทับใจแค่ไหนในสายตาเขา เขาคนนั้นเนี่ยนึกถึงหน้าเขานึกถึงตัวเขานึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนในชีวิตคุณแต่ว่าถ้านึกถึงเขาแค่คนนั้นเนี่ยคุณน่ารักน่าหลงไหลน่าประทับใจแค่ไหนในสายตาเขานะคะ พลังงานไพ่ก็แบบว่าเป็นใจมากๆเลย The Lover Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ สิบดาบค่ะ so good เจ็บจริงๆเลยอะเจ็บที่รักเธอแต่ว่าเธอไม่รู้ รักเธอเธอไม่รู้หรอกเก็บไว้ในใจก็พอ เขาอาจจะหึงหวงคุณรักคุณแต่คุณไม่รู้หรือเปล่านะ คนคนนี้อาจจะเป็น เอฟ ซี ตัวยง แบบว่าส่องมองซอมเบิ่งคุณแล้วก็ไม่กล้าบอกคุณหรอกว่าเขาปิ๊งคุณ คุณน่ารักคุณน่าหลงไหลอะแต่ความเป็น The Lover ถ้าหากว่าคุณกับเขาต่างคนต่างมีใครที่อยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาเผลอใจมาใฝ่ปองคุณเนี่ยบาปนะคะ เดี๋ยวสาปให้เป็นกบเลยนะคะ <laughs> คุณน่ารักน่าหลงไหลแค่ไหนในสายตาเขา คุณทำให้เขาสั่นสะเทือนค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากไปทำงานทุกวันอยากเจอคุณทุกวัน หรือหากแม้ว่าเขาส่องเขามองเขาซำเบิ่งคุณในโซเชียลได้เนี่ย ไม่มีวันไหนหรอกที่เขาไม่ว่างแล้วเขาจะไม่กระโจนเข้ามาหยุมคุณในโซเชียลนะคะ โพสต์อะไรรูปคุณเสียงคุณ activity เกี่ยวกับคุณเนี่ย โอ้อยากจะกระโดดเข้าไปเม้นเข้าไปไลค์เข้าไปแบบว่า แบบกระแทกหัวใจให้รัวๆเลย แต่ก็ทำได้แค่นั้นแหละ ความน่ารัก ความมีเสน่ห์ ความเซ็กซี่ น่าประทับใจของคุณนะคะ มันเข้าไปตราตรึงมันฝังอยู่ใน cerebrum ในจิตวิญญาณของเขา พลังงานนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหกอาจจะเกิดราศีเมถุนเกิดเดือนมิถุนาได้ The Lover นะคะ แล้ว Wheel of Fortune ใครคนเก่าที่หายไปหรือว่าคนที่แอบมอง แอบวนเวียน แอบผ่านไปผ่านมา แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะ รักเธอแต่เธอไม่รู้ว่าหรือว่าเธอรู้แต่ทำเป็นไม่สนใจ เธอใจร้ายเกินไปแล้วนะ เอฟ ซี ของนางฟ้าทำเป็นเลิศเชิดหยิ่งใส่เรา คุณน่ารัก คำพูดคำจา แล้วก็ การวางตัวหรือว่าหลายสิ่งเกี่ยวกับคุณนะมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เขายิ้มได้หัวเราะได้มีความสุข ทุกๆครั้งนะคะที่คนคนนี้นะคะ นึกถึงชื่อคุณหน้าคุณแล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆที่คุณกับเขาเคยแบบว่ามีร่วมกันหรือยังไม่เคยมีร่วมกันก็แล้วแต่ เขามองภาพในอนาคตอ่ะ เขามองภาพว่าที่เจ้าสาวแบบที่จะคุกเข่าสวมสวมแหวนมั่นให้ใดๆก็แล้วแต่ คุณน่ารัก จนเขาแบบว่าเก็บไป imagine จินตนาการเก็บไปฝันเก็บไปเพ้อเลยทีเดียวเชียวนะคะ ความสิบดาบอะโอ๊ยตัดใจไม่ได้ลืมไม่ได้แบบว่าเอาออกจากหัวใจไม่ได้ วาวุ่นฟุ้งซ่าน เธอมาสิงฉันในความฝัน ฝันก็คิดถึงเธอตื่นมาก็ยังนึกถึงเธออยากส่องเธออีก จะเอายังไงกับฉันกันแน่ ราศีที่ออกมามีแค่สองราศีแต่ว่าเป็นสองธาตุได้นะคะ เมถุนนะคะ กับตุลนะคะ แล้วก็มีธาตุลมธาตุดินออกมานะคะ พลังงานของคุณน่ารักแค่ไหนในสายตาเขาล่ะคะ เลขหกนะคะ เลขสิบ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบหกได้นะคะ เขาอยากบอกว่าเธอ เธอไม่เข้าใจหรอว่าทำไมเราถึงได้แบบว่าชอบเธอขนาดเนี้ย ก็เธอไม่เหมือนใคร เธอดูแบบว่าเป็นเหมือนนางในฝันที่เราเคย imagine จินตนาการตอนเด็กๆอ่ะ ตอนประถมเราเคยคิดว่านางฟ้ามีอยู่จริงไหมนะ แล้วเราก็คิดถึงว่าแบบแฟนที่ดีต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ พอในโลกนี้ปัจจุบันยุค สองพันยี่สิบสี่ เนี้ย มันมีโซเชียลส่องคุณได้เนี่ย ใครบางคนนะคะ อยากสารภาพรักกับคุณ อยากให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะไม่ได้เป็นแค่คนในความฝันนะ แต่คุณคือคนที่เขาวางแผนที่จะ take action บอกคุณ สารภาพความในใจกับคุณว่าเขาประทับใจคุณมากๆเลย หากแม้ว่าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าการมีแพลตฟอร์มโซเชียล คุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า เป็นนักพูดนะคะ เป็นแบบอินฟู หรือว่าเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ใดๆก็แล้วแต่ เขาอยากบอกว่า โอ้โห เนี่ย ส่องใครก็ไม่เพลิดเพลิน จำเริญหัวใจเท่ากับส่องโซเชียลคุณเลยนะ เวลาที่เขาเจอคุณถ้าหากว่าเคยเจอกันตัวเป็นๆนะคะ แบบอยู่ในออฟฟิศหรือว่าเดินผ่านสวนกันไปสวนกันมาเนี่ย เขาอยากบอกว่า สไตล์การแต่งตัวของคุณ ความดุกดิกปุ๊กปิ๊กการแบบว่าใส่เสื้อผ้า ตัดผมหรือว่าความแบบว่าหน้าตาแก้มยุ้ย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะผมม้าใส่แว่นแก้มยุ้ยฟันกระต่าย หรือว่ามีความแบบว่าขาวๆอาจจะเป็นผู้หญิงมีขนมีขนแขนเยอะๆมีหนวดอะไรเงี้ย เขาอยากบอกว่าคุณแปลกจังเลยอ่ะ คุณเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเกิดปีเถาะ ปีลิง ปีวัว ปีหนู ปีงู ปีไก่ ปีม้า ปีแพะนะคะ ปีที่มีขนเยอะๆอ่ะ ปีวัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักเหมือนกระต่ายฟันจอบอะไรเงี้ย ฟันกระต่าย <laughs> ฟันกระต่ายไม่ใช่ฟันจอบ เขาเลยรู้สึกว่า อืม โดนใจจังเลยอ่ะ ถ้านึกถึง นึกถึงดาราสมัยก่อนนะ คุณเหมือนแบบว่าดารารุ่นคุณแม่เขาเลยแบบอรพันธ์พันทองอะไรเงี้ย ฟันกระต่ายน่ารักผมม้าใส่แว่น โอ้ โดนใจตรงปกตรงสเปคจริงๆเลย แล้วเวลาเดินสวนคุณนะ ถ้าหากว่าเขาทำงานอยู่ออฟฟิศเดียวกับคุณนะคะ หรืออยู่คนละแผนกอยู่ในออฟฟิศบริษัทเดียวกันอะไรเงี้ย เขาอยากบอกว่าเขาส่องคุณทะลุตึกทะลุแผนกเลยนะ กระจกเนี่ยแบบยังเก็บความสวยความน่ารักของคุณไว้ไม่ได้เลย คุณสวยทะลุกระจกแผนกเขาเลยนะ นี่คือ พลังงานของคุณน่ารักน่าดึงดูด น่าประทับใจ น่าหลงไหลแค่ไหนในสายตาเขาให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ มากมายก่ายกอง ไม่รู้จะให้ไปกองที่ไหนเลย เขาอยากบอกว่าเขาชอบคุณ เขาปิ๊งคุณ และหากแม้ว่าเขาได้ดีลกับคุณคุยกับคุณนะ เขาอยากบอกว่าเสียงของคุณเนี่ยมันทำให้เขาเคลิ้มทุกวันทุกคืนเลย คุยกับคุณเนี่ยจนสายไม่ถึงเช้าไปทำงานสายหัวหน้าบ่นก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าคุณน่ารัก เสียงคุณน่ารัก เสียงคุณสนิมสร้อยเซ็กซี่เย้ายวนชวนเคลิ้มนะคะ เขาอยากบอกว่าอยากตื่น ทุกวันแล้วให้เธอโทรมาปลุก อยากหลับทุกวันแล้วให้เธอแบบว่าเธอเธอบอกฝันดีหรือว่าตอนเที่ยงเนี่ยอยากจะแวบไปกินข้าวเที่ยงกับเธอ อยากจะซื้ออเมริกาโน่ใส่น้ำส้มมาให้เธอนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทานอะไรเหมือนกัน อาจจะชอบแบบ black coffee กาแฟดำอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากบอกว่าคุณน่ารักมาก รสนิยมของคุณก็เหมือนเขา ความชอบเราเหมือนกัน ใจเราตรงกันหรือเปล่านะ เราชอบเธอ เธอชอบเราแน่ๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณน่ารัก น่าหลงไหล น่าประทับใจแค่ไหนในสายตาเขา เขาคนนั้นก็ The Lover ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็มีราศีตุล ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบหกนะคะ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันพุธ วันจันทร์ พฤหัส เสาร์ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีตัว Q ตัว O ตัว A B J นะคะ W H Y K นะคะ P M นะคะ T N นะคะ แล้วก็มีตัว R ได้ในชื่อนามสกุลนะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบว่าส่องกัน เธอส่องเรา เราส่องเธอ ต่างคนต่างมีโซเชียล มีแพลตฟอร์ม และ คุณก็เหมือนแบบว่า ถ้าหากว่าคุณนึกถึงหน้าคนนี้ก็หมายความว่าคนนี้ก็นึกถึงหน้าคุณเสมอ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก แล้วก็คนที่คุณอาจจะแอบชอบเขาด้วยแหละ เขาเลยรู้สึกว่า skill ของแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันสื่อสารถึงกันได้นะ เขาเลยอยากบอกว่าการใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณให้คุณแบบว่าฝันถึงเขาเจอเขาแล้วแบบแก้มแดงอะไรเงี้ย โอ้ เวลาเจอคุณนะคะ คนคนนี้จะเขินอายม้วนต้วนแก้มแดงเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าความน่ารักแล้วก็ความมีเสน่ห์ของคุณออร่าของคุณเนี่ยมันทำให้เขาหวั่นไหว และเขาบอกเลยยกมือเลย สิบเต็มสิบ ขอเป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณนะ ขอสมัครเป็นลูกเขยลูกสะใภ้บ้านแม่คุณได้ไหมเนี่ย แม่คุณชอบสเปคแบบไหนเนี่ยนะคะ นี่คือ คุณน่ารัก เซ็กซี่ น่าหลงไหล น่าประทับใจในสายตาเขาก็ตามนี้เลยค่ะ มากมายก่ายกอง คุณไม่เหมือนใคร คุณแบบว่าเป็นคน limited เสียงของคุณเนี่ยฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ หน้าตาคุณยังไปแบบว่าโดนใจตรงใจเขาอีก คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาบ้องแบ๊ว หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าดูเฉี่ยว ดูดุ ดูนูดอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนที่ sex appeal มีความสูง มีความ curve อะนะคะ ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณเนี่ยหัวจรดเท้าเนี่ยโดนไปหมดทุกตรงเลย และยิ่งได้พูดคุยแล้วเนี่ย โอ้โห ความสนุกสนานร่าเริงอัธยาศัย มีมนุษยสัมพันธ์ดีของคุณเนี่ย ได้หัวใจเขาไปหมดเลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่คือความน่ารักน่าหลงไหลเสน่ห์ของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เขายอมค่ะ ยอมศิโรราบที่จะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพร้อมแล้วแหละ ที่จะวางแผนพิชิตหัวใจคุณให้ได้ แล้วก็อยากรวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัว ได้คุณมาเป็นว่าที่แฟน ว่าที่คนรัก แล้วก็ว่าที่ลูกสะใภ้ลูกเขยของบ้านของเขานะคะ บางทีเขาอาจจะบอกกับเพื่อนบอกกับคนรอบข้างว่าเนี่ย วางแผนที่จะแบบพิชิตหัวใจคุณนะ เพราะคุณเป็นคนที่เขาอยากให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กอ่ะ แบบฝันว่าอยากมีแฟนแบบนี้ แล้วฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งคุณกับเขามาให้ได้เจอกันนะคะ นี่คือพลังงานน่ารักก่อนนอนกรุบกริบเบาๆ คุณน่ารักมาก เสียงของคุณทำให้เขาแบบอยากคุยถึงเช้าเลย ไปสายโดนหัวหน้าบ่นเขาก็ไม่โกรธหัวหน้าหรอก แบบว่า เพราะว่าเขาได้แบบว่าฟินกับการได้พูดกับคุณจนถึงเช้านะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ